วันนี้เปาปังปังมาบุก
นะฮะ
บนเวทีเลยนะครับนี่เลยนะครับ
องค์เจ้าพ่อองครักษ์นะครับ
ของ
ปกปักรักษานะฮะนะฮะท่านมาทำคอนเทนต์นะฮะตอนนี้
งานเจ้าพ่อองครักษ์นี่นะครับสวยๆหล่อๆกันทุกคนเลยนะครับ
เออ
ก็ได้รับเกียรติจากท่านหัวหน้านะครับ
รบกวนการแสดงสักครู่เดียวนะฮะบารมีขององค์เจ้าพ่อองครักษ์ปกปักรักษานะครับ
มาให้นะครับ ก็ ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ให้คณะงิ้วไซยงฮงได้อยู่ในคอนเทนต์ของท่านด้วยนะฮะรายการของท่าน
นี่นะฮะ ครับจากรายการท่านเปาปังปังเลยนะครับ เรามาทุกปีนะครับปีนี้
รายการท่านเปาปังปังครับตบมือดังๆให้ท่านหน่อยนะฮะท่านเปาปังปัง นะฮะคอยดูด้วยนะครับ
ครับผมเรามาทุกปีนะครับ มางานที่นี่ทุกปี ปีที่แล้วเราก็มาเปลี่ยนหน้ากาก ปีนี้เราก็มาเปลี่ยนหน้ากากนะครับ
ก็เป็นกรรมการเริ่มครับขอขอบคุณอีกครั้งครับคุณรักศักดิ์ครับคุณพัชรนันท์นะครับ
เมื่อคืนก่อนครับสนุกสนานมาก ก็เชิญเพื่อนๆ นะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่อยู่ทั่วประเทศเลย
การชนะเกียรติ ที่ถวายให้เจ้าพ่อสำหรับปีนี้
นึกอะไรไม่ออกนะครับประมาณเดือนตุลาเอ้ยเดือนพฤศจิกายน
ทางคณะกรรมการเลือก
มาก็ได้นะครับ มาเที่ยวก็ได้เดี๋ยวเราจะมาประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆเลยนะครับ
พ่อนั้นทรงดล
สวยๆหล่อๆกันทุกคน แล้วงิ้วคณะนี้นะครับ เป็นงิ้วอินเตอร์นะครับ นี่จอ แอล อี ดี นะครับ
สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ
ด้านข้างด้านหน้า ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าโอกาสต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอหล่อสักหน่อยนะครับ
สวัสดีครับผู้ที่จะมากราบคารวะขอพรจากเทวดาฟ้าดินและเจ้าพ่อองค์รักษ์ครับ
อ่า
โดยนี้ การ เจ้าพ่อองค์รักจะเริ่ม
อ่า นี่ปามงปังก็
เดินได้เลยครับ
มีความสุขนะครับวันนี้ก็นะเจอกันเดี๋ยวเจอ
จะทำบุญไม่ทำบุญนะครับแล้วแต่เราก็ไม่เป็นไรครับนะครับก็จะทำ
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเจอท่านเปาตัวจริงนะครับท่านเปาตัวจริงครับ
คณะกรรมการเตรียมไว้ให้ท่านนะครับจุดธูปและจุดนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
แล้วเดินออกไปด้านนอกนะครับจุด
ท่านเปาเจอท่านเปาแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ ตอนนี้
เออ
ตอนนี้
และผู้มีจิตศรัทธา
เปาปังปังกับท่านเปาจริงมาเจอกันแล้วนะครับมาเจอกันบนเวทีได้ยังไงนะครับ ถ้าติดต่อคณะงิ้วนะครับด้านนี้
ก็มาครับ
คณะ ครับนี่คือเจ้าของคณะเลยนะครับพี่เอ้าขอขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับพี่คณะงิ้วเนี่ยอยู่ที่ไหนชื่อ อะไรติดต่อไหนอย่างไรครับ
คณะไซยงฮงนะครับคณะงิ้วไซยงฮงคณะงิ้วไซยงฮงนะครับเบอร์สามศูนย์หกสองเก้าหกหนึ่งเก้าสองห้าห้านะครับ ติดต่อไปแสดงแล้วรับประกันคุณภาพนะฮะงิ้วอินเตอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้านะครับ วันนี้ให้เกียรติเปาปังปังขึ้นมาบนเวทีนี้อ้าวเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ ปีหน้าเราเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก
อย่าลืมนะ การท่านเปานะฮะ
จะมีเจ้าหน้าที่มาบอกนะครับ
ท่านเปาปังปังนะฮะนี่ดูท่านรายการท่านเปาปังปังจะได้ปังปังนะฮะเออ
อ่าเราก็จะได้ปังๆกันไปทั่วประเทศเลยนะทุกคนขอให้มีความสุขนะครับมาขอพรได้ครับจากเจ้าพ่อองครักษ์เรานะฮะก็มาไม่ถูกก็
เชิญเลยครับ
มาถามที่ตลาดองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกวันนี้เปาปังๆไปก่อนบ๊ายบาย